สวัสดีครับสำหรับมิติที่ 6 คลิปนี้เราจะมาตามคำขอนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเมืองโบราณศรีเทพ ก่อนจะเล่าอะไรกันต่อผู้บรรยายก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่าข้อมูลที่จะนำมาเล่าในคลิปนี้น่าจะมีหลายส่วนที่ยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์และก็มีหลายส่วนที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์เนื่องจากความเก่าแก่ของเมืองโบราณแห่งนี้มันเก่าแก่ไปจนถึงยุคก่อนจะมีประวัติศาสตร์ทำให้การค้นหาข้อมูลจากทางนักวิชาการโบราณคดีไม่สามารถหาข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ที่เกี่ยวข้องกับจุดกำเนิดของตัวเมืองมาจากบันทึกฉบับไหนได้ มาดูกันที่ชื่อของเมืองโบราณแห่งนี้จริงๆแล้วเมืองโบราณศรีเทพอาจจะไม่ได้ชื่อศรีเทพอย่างที่เข้าใจเนื่องจากนักวิชาการที่ทำการค้นคว้ายังไม่พบหลักฐานแวดล้อมยืนยันอะไรเลยที่จะมาบอกได้ว่าเมืองแห่งนี้เคยชื่อศรีเทพจริงๆสิ่งที่พอจะอ้างอิงได้มันก็มาจากบันทึกการทำงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ได้รวบรวมไว้ในหนังสือนิทานโบราณคดีซึ่งหนังสือเล่มนี้แม้จะชื่อว่านิทานโบราณคดีแต่จริงๆมันไม่ใช่นิทานนะครับมันเป็นการบันทึกช่วงทำงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่แบ่งออกเป็นหลายๆตอนในแต่ละตอนจะเรียกว่าเป็นนิทานเรื่องที่1เรื่องที่2เรื่องที่3แต่จริงๆแล้วเป็นการบันทึกการทำงานที่รวบรวมไว้เป็นหนังสือโดยนิทานเรื่องที่10ของท่านท่านตั้งชื่อเอาไว้ว่าเรื่องความไข้ที่เมืองเพชรบูรณ์ มันเป็นบันทึกช่วงเวลาที่พระองค์ท่านต้องเดินทางออกจากกรุงเทพในช่วงวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2447 ท่านรอนแรมอยู่เป็นเดือนแวะตรวจราชการในหลายจังหวัดจนกระทั่งมาถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ท่านก็เดินทางมาถึงเมืองเพชรบูรณ์สมัยนั้นเรียกว่ามณฑลเพชรบูรณ์ท่านบรรยายเอาไว้ว่ามณฑลเพชรบูรณ์นั้นบอกแผนที่ได้ไม่ยากคือลำแม่น้ำสักเป็นแนวแต่เหนือลงมาใต้มีภูเขาสูงเป็นเทือกลงมาตามแนวลำน้ำทั้งสองฟากเทือกข้างตะวันออกเป็นเขาปันน้ำต่อแดนมณฑลนครราชสีมาเทือกข้างตะวันตกเป็นเขาปันน้ำต่อแดนมณฑลพิษณุโลกเทือกเขาทั้งสองข้างนั้นบางแห่งก็ห่างบางแห่งก็ใกล้แม่น้ำสักเมืองหล่มสักอยู่ที่สุดลำน้ำสักข้างเหนือต่อมาลงถึงเมืองเพชรบูรณ์ตรงเมืองเพชรบูรณ์เทือกเขาเข้ามาใกล้ลำน้ำดูเหมือนจะไม่ถึง300เส้นและเห็นต้นไม้บนเขาถนัดทั้งสองฝ่ายทำเลที่เมืองเพชรบูรณ์ตอนริมแม่น้ำเป็นที่ลุ่มฤดูน้ำน้ำท่วมแทบทุกแห่งพ้นที่ลุ่มขึ้นไปเป็นที่ราบทำนาได้ผลดีสาเหตุที่ทำให้ท่านต้องมาเมืองเพชรบูรณ์นี้นอกจากเรื่องของการตรวจราชการแล้วก็มีเรื่องการสืบหาเมืองโบราณ ประมาณวันที่ 17 หรือ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2447 พระองค์ล่องเรือมาจากเพชรบูรณ์จนได้มาขึ้นที่ท่าน้ำเมืองวิเชียรโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้อธิบายเอาไว้ว่าในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยท่านเคยเห็นทำเนียบเก่ารายชื่อหัวเมืองบอกว่ามีชื่อเมืองศรีเทพเมืองหนึ่งเพียงแต่เมืองเนี้ยท่านรู้ว่ามันไม่มีตัวเมืองแล้วไปถามข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าศรีเทพนั้นอยู่ที่ไหน แล้วท่านก็ไปพบสมุดดำอีกเล่ม ซึ่งถือเป็นต้นร่างกะทางในการให้คนเชิญตราไปบอกข่าวสิ้นรัชกาลที่2ตามหัวเมืองต่างๆ โดยในหนังสือจะบอกเส้นทางให้คนหนึ่งไปเชิญตราที่เมืองสระบุรี เมืองชัยบาดาล เมืองศรีเทพ และเมืองเพชรบูรณ์ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพมองว่าข้อมูลจากสมัยรัชกาลที่ 3 มันบอกว่าเมืองศรีเทพนี้น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในลำแม่น้ำป่าสักเพียงแต่ว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ จนถึงเมืองเพชรบูรณ์ท่านก็ไปสอบถามคนชำนาญพื้นที่ว่าเคยเห็นเมืองโบราณอะไรแบบนี้อยู่แถวแม่น้ำป่าสักบ้างไหมก็ได้ความว่าทางเหนือของเพชรบูรณ์นั้นมีเมืองโบราณแห่งหนึ่งเรียกว่าเมืองนครเดิดแต่ที่นี่อยู่ในป่าทึบยังพอเห็นเนินดินเป็นแนวกำแพงและมีสระอยู่ในเมืองเรียกว่าสระคงคาเคยมีคนไปพบหัวยักษ์ที่ทำด้วยหิน ซึ่งพระองค์ท่านก็มองว่าเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองของพวกขอมที่เคยสร้างเอาไว้ และด้วยความที่มันอยู่ในดงทึบ ท่านก็เลยตกลงใจว่าจะไม่ไปดู และได้ถามกับผู้ชำนาญทางว่ามีอีกเมืองหนึ่งใช่ไหม ถึงได้บอกว่าเมืองแรกคือเมืองนครเดือด ผู้ชำนาญทางก็ตอบว่ายังมีเมืองโบราณอีกเมืองหนึ่งที่มีความใหญ่โตมาก ชื่อว่าเมืองอภัยสาลี อยู่ใกล้กับเมืองวิเชียรบุรี และอยู่ในป่าแดงไปถึงได้ไม่ยาก เมืองนั้นยังมีปรางปราสาทหลงเหลืออยู่ทำให้สมเด็จท่านอยากดู จึงสั่งให้เอาม้ามาคอยรับที่เมืองวิเชียรพอมาถึงเมืองวิเชียรหรือวิเชียรบุรี พระองค์ท่านก็ได้ทราบว่าที่นี่มีผู้ว่าราชการจังหวัด มีชื่อตำแหน่งเรียกว่าพระยาประเสริฐสงคราม เพียงแต่ตอนนั้นพระยาประเสริฐสงคราม มีอายุมากจนลาออกจากราชการไปตั้งนานแล้ว แต่โชคดีที่พระยาประเสริฐสงครามท่านนี้ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ทุพพลภาพไม่สามารถจะเดินทางมาหาพระองค์ท่านได้ สมเด็จท่านจึงตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมถึงที่บ้าน แล้วก็ได้ไต่ถามถึงเรื่องของเมืองศรีเทพทำให้ได้ทราบประวัติว่าเมืองวิเชียรบุรีนั้น แต่เดิมมีชื่อเรียกอีก2อย่าง นั่นก็คือเมืองท่าโรงและเมืองศรีเทพ ส่วนตำแหน่งผู้ว่าราชการในสมัยก่อนนั้น ถูกเรียกว่าพระศรีธมรัตน์เรียกตามชื่อภูเขาสำคัญ คือเขาศรีธมรัตน์ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ จนมาถึงช่วงรัชกาลที่ 3 ของกรุงรัตนโกสินทร์พระศรีธมรัตน์ในยุคนั้นได้ทำความดีความชอบในเรื่องของการปราบกบฏเวียงจันทร์รัชกาลที่ 3 จึงโปรดให้ยกระดับเมืองศรีเทพขึ้นเป็นเมืองตรีและเปลี่ยนชื่อจากเมืองศรีเทพเป็นเมืองวิเชียรบุรี และยังมีราชโองการเปลี่ยนนามเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดจากพระศรีธมรัตน์เป็นพระยาประเสริฐสงครามมาตั้งแต่บัดนั้น สมเด็จท่านจึงสอบถามต่อไปถึงเรื่องเมืองโบราณที่ชื่อว่าอภัยสาลี พระยาประเสริฐสงครามก็ตอบว่ามีเมืองโบราณใหญ่โตแบบนั้นอยู่จริง เพียงแต่ชื่อที่เรียกว่าเมืองอภัยสาลีดังกล่าว มันเป็นแค่คำที่พระธุดงค์เขาตั้งให้ จะถือว่าเป็นแน่นอนไม่ได้ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ได้ทำให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พอจะได้ทราบความว่าเมืองศรีเทพนั้นก็คือเมืองวิเชียรบุรีนี่แหละครับ หลังจากออกมาจากบ้านของพระยาประเสริฐสงคราม สมเด็จท่านก็ตัดสินใจเดินทางมายังเมืองโบราณแห่งนี้ ท่านเรียกชาวบ้านแถวนั้นว่าชาวบ้านศรีเทพ เรียกตัวมาสอบถามถึงเมืองโบราณ ก็ไม่มีใครกล้าจะบอกถึงเบาะแส สมเด็จท่านเห็นอย่างนั้นจึงเข้าใจได้ว่าพวกชาวบ้านคงจะกลัว เพราะว่าไม่เคยพูดคุยกับเจ้านายมาก่อน คงจะกลัวว่าเหล่าเจ้านายที่เดินทางมายังเมืองโบราณนั้น อาจจะมาค้นหาขุมสมบัติที่อยู่ในเมืองโบราณหรือเปล่า และถ้าพาไปแล้วไม่เจอสมบัติ ก็กลัวว่าจะถูกทำโทษ จึงทำให้ทุกคนไม่กล้าจะบอกความจริงว่าเมืองโบราณแห่งนั้นอยู่ที่ไหน สมเด็จท่านจึงค่อยๆใช้วาจาพูดตะล่อม จนในที่สุดพวกชาวบ้านก็ค่อยๆเปิดปาก ท่านก็ได้เดินทางไปจนถึงเมืองโบราณ และได้บรรยายสภาพแวดล้อมของที่นั่นเอาไว้อย่างละเอียดครับ โดยในส่วนของการบรรยายนั้น ขออนุญาตข้ามไป และไปพูดถึงในตอนท้ายด้วยข้อมูลจากกรมศิลปากรก็แล้วกันนะครับ จากสิ่งที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เขียนเอาไว้นี้ ได้ทำให้นักวิชาการโบราณคดี มองว่าสมเด็จท่านเองนั้น ก็ไม่ได้ฟันธงว่าเมืองโบราณนั้นชื่อว่าเมืองศรีเทพ พระองค์ท่านเองอาจมองว่าแม้เมืองวิเชียรบุรีจะเคยชื่อศรีเทพมาก่อน แต่เมืองโบราณก็อาจจะมีชื่อเรียกเป็นอย่างอื่นก็เป็นได้ เนื่องจากมันก็เป็นเรื่องทั่วไปที่ชื่อเมืองกับชื่อปราสาทจะเป็นคนละชื่อกัน เพียงแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรยืนยัน ก็เลยทำให้ทุกฝ่ายลงความเห็นว่าอย่างน้อยก็ตั้งชื่อเมืองโบราณแห่งนี้ไปก่อนว่าเมืองโบราณศรีเทพจนเวลามันผ่านไปหลายปี ก็ยังไม่มีใครพบหลักฐานของชื่อเมืองเพิ่มเติม นอกจากหลักฐานของกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่บันทึกเอาไว้ ก็เลยตกลงใจกันว่างั้นก็ให้เรียกชื่อว่าเมืองโบราณศรีเทพไปเลยก็แล้วกัน นั่นแหละครับ ที่มาของชื่อเมืองโบราณศรีเทพ เราคงไม่เจาะลึกถึงเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างเมืองศรีเทพกับราชธานีอย่างกรุงศรีอยุธยา เพราะหลักฐานที่เจอนั้นไม่มาก จะมีก็แต่ชื่อเรียกตำแหน่งขุนนางบางตำแหน่ง อย่างเช่นพันบุตรศรีเทพ ตำแหน่งนายศรีเทพสุข ตำแหน่งหมอศรีเทพแห่งกรมหมอช้าง ขุนศรีเทพแห่งกรมพระคลังวิเศษ เพราะแม้จะมีคำว่าศรีเทพปรากฏอยู่ในเอกสารโบราณหลายฉบับแบบนี้ มันก็ไม่มีฉบับไหนที่จะเชื่อมโยงบอกว่าเมืองโบราณแห่งนี้ชื่อว่าเมืองศรีเทพ จะมีใกล้เคียงที่สุดก็ของพระยาประเสริฐสงคราม ที่ได้พูดคุยกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั่นแหละครับจนกระทั่งเวลาผ่านไปเข้าสู่พุทธศักราช 2478 กรมศิลปากรได้ออกประกาศขึ้นทะเบียนเมืองศรีเทพหรือเมืองไผ่สาลีแห่งนี้ให้เป็นโบราณสถานสำคัญใช้ชื่อว่าเมืองโบราณศรีเทพโดยไม่ได้อ้างอิงจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดๆก็เพราะว่ามันไม่เจอหลักฐานอะไรที่บ่งบอกถึงชื่อเมืองนี่แหละครับผลสุดท้ายเมืองโบราณแห่งนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในชื่อเมืองโบราณศรีเทพไปเลยและตั้งแต่วันนั้นการศึกษาทั้งโบราณสถานไปจนถึงโบราณวัตถุที่ค้นพบมากขึ้นก็ยิ่งทำให้ทราบเพิ่มเติมว่าเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้มันไม่ได้เป็นแค่เมืองเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสักเฉยๆแต่เป็นเมืองโบราณระดับมีมาก่อนยุคประวัติศาสตร์มีวัฒนธรรมร่วมจากอินเดียและขอมโบราณมีความต่อเนื่องด้านการสืบวัฒนธรรมไปจนถึงเคยเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างภูมิภาคใกล้เคียงที่ดีไม่ดีอาจจะสำคัญระดับภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ในฐานะอดีตศูนย์กลางของเมืองในอาณาจักรทวาราวดีแต่เรื่องนี้ก็ยังมีนักวิชาการบางท่านเห็นขัดแย้ง มองว่าทวาราวดีนั้นอาจจะไม่ใช่ชื่อของอาณาจักร อาจจะไม่ใช่ชื่อของยุคสมัย แต่เป็นเพียงสมญานามของเมืองแห่งอุดมคติ ที่แม้แต่พระนครศรีอยุธยาเองก็ยังเคยมีคำว่าทวาราวดีเป็นส่วนหนึ่งของชื่อเมืองแบบเต็ม เคยได้ยินชื่อนี้ไหมครับ กรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์นั่นแหละครับ ชื่อเต็มของกรุงศรีอยุธยา หมายความว่าทวาราวดีนั้นมันสามารถเป็นสมญานามของเมืองใดก็ได้ ที่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต แต่จะใช่หรือไม่ใช่ทวาราวดี เมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้ก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ทั้งด้านความเจริญและสถาปัตยกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาฮินดูของอินเดีย และตรงนี้นี่แหละครับ ที่มีนักวิชาการโบราณคดีบางท่าน สังเกตเห็นว่ามีการพบเทวรูปของพระกฤษณะ ซึ่งพระกฤษณะเนี่ยเป็นเทพฮินดูที่เป็นเจ้าเมืองครองเมืองทวาราวดีทำให้มองได้เหมือนกันว่าทางเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้น่าจะเคยเรียกตัวเองว่าทวาราวดีเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละครับ เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐาน ยังไม่ใช่ข้อเท็จจริง จนมาถึงปีพุทธศักราช 2562 กรมศิลปากรตัดสินใจดำเนินการนำเสนอให้เมืองโบราณศรีเทพเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม ลงในบัญชีรายชื่อมรดกโลกของยูเนสโก จนเวลาผ่านไปอีก 4 ปี ตรงกับวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2566 ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสายสามัญครั้งที่ 45 ณ กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในชื่อทางการว่า The Ancient Town of Sri Thep and its Associated Dvaravati Monuments และทีนี้เรามาดูรายละเอียดจากกรมศิลปากรที่พูดถึงเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้กันนะครับ ลักษณะทางกายภาพเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้เป็นเมืองที่มีคูเมืองและกำแพงล้อมรอบเอาไว้ ผังเมืองแบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่เมืองในและเมืองนอก ครอบคลุมพื้นที่กว่า 4.7 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2,889 ไร่ มาดูกันที่เมืองใน ลักษณะผังเมืองค่อนข้างกลม กินพื้นที่ประมาณ 1.97 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 1,300 ไร่ลักษณะภูมิประเทศของเมืองในแห่งนี้เป็นภูมิประเทศแบบที่ลาดลอนลูกคลื่นพบโบราณสถานกระจายอยู่ทั่วไปนับแล้วได้ประมาณ 48 แห่ง ลักษณะของสถาปัตยกรรมบ่งบอกถึงความเกี่ยวข้องทั้งศาสนาพุทธและฮินดู ด้านรูปแบบศิลปกรรมใกล้เคียงกับวัฒนธรรมทวาราวดีของกรมศิลปากรหรือประมาณพุทธศตวรรษที่ 12-16 ร่วมกับวัฒนธรรมของโบราณที่น่าจะเข้ามาจากพุทธศตวรรษที่ 16 ไปจนถึงช่วงท้ายของความเป็นเมืองแห่งนี้ ด้านโบราณสถานขนาดใหญ่ได้แก่โบราณสถานเขาคลังในก่อนหน้านี้พบเป็นเพียงแค่เนินดินมีซากอิฐลายล้อมอย่างปริศนาจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ไปขุดค้นถึงได้รู้ว่าที่นี่เป็นโบราณสถานภายในพบเครื่องประดับของมีค่ามากมายจึงเรียกที่นี่ว่าเขาคลังในอีกแห่งก็คือโบราณสถานปรางศรีเทพและโบราณสถานปรางสองพี่น้องตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางเมืองค่อนไปทางทิศตะวันตกพบสระน้ำโบราณที่มีทั้งขนาดเล็กและใหญ่มากกว่า 70 แห่งด้วยครับคราวนี้มาดูกันที่เมืองนอกตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองในกินพื้นที่ประมาณ 2.83 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 1,589 ไร่ รูปร่างของผังเมืองออกไปทางรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนสำรวจพบโบราณสถานจำนวน 64 แห่ง และสระน้ำโบราณอีกจำนวนมาก ในส่วนคูกำแพงเมืองรอบนอก พบโบราณสถานอีกจำนวน 50 แห่ง จุดที่น่าสนใจอยู่ทางตอนเหนือของเมือง พบโบราณสถานเขาคลังนอก ซึ่งก็เหมือนกันครับ ก่อนหน้านี้พบเป็นเนินดิน จนกระทั่งขุดค้นลงไป ถึงได้พบเครื่องประดับเก็บอยู่ภายใน ก็เลยเรียกว่าเขาคลังนอก นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานปรางฤาษีกลุ่มโบราณสถานเขาคลังสระแก้ว และสระแก้ว ซึ่งเป็นสระน้ำโบราณขนาดใหญ่ ไปดูทางทิศตะวันตกของนอกเมืองโบราณนั้น ห่างออกไปประมาณ 15 กิโลเมตร ตรงนั้นคือภูเขาทมรัฐภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ที่มีรูปแบบเฉพาะตัว เคยถูกใช้เป็นจุดสังเกตสำหรับนักเดินทางตลอดมา ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้ว เชิงเขาแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตเครื่องมือและกำไลหิน ต่อมาในสมัยทวาราวดี มีการดัดแปลงถ้ำหินปูนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ให้เป็นพุทธศาสนสถาน เป็นรูปแบบของศาสนาพุทธลัทธิมหายาน อายุประมาณตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ 14 และที่นี่ก็มีเรื่องเล่าเล็กน้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ภายในถ้ำแห่งนี้ จะถูกตัดเศียรพระออกไปจนหมด สาเหตุมันก็มาจากหัวขโมย ที่แอบลักลอบตัดเศียรพระไปขายให้กับนายทุนฝรั่ง แล้วทีนี้ทางการก็สืบทราบจนรู้ว่านายฝรั่งคนนั้นคือใคร เราคงไม่บอกชื่อเขานะครับ เพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีคนรู้จัก ทางการได้ไปกดดันท่านนายทุน ซึ่งนายทุนเองก็กลัวว่าตัวเองจะติดคุกของเมืองไทยในยุคนั้น ท่านนายทุนก็เลยรีบขนเศียรพระทั้งหมดไปกองทิ้งไว้ที่หน้ากรมศิลปากร ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ไม่สามารถนำกลับมาติดตั้งไว้ที่เดิมได้ ด้วยเหตุผลเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย กลับมาที่เมืองโบราณศรีเทพ นอกจากลักษณะทางกายภาพแล้ว ก็ยังมีความเชื่อที่กรมศิลปากรได้วิเคราะห์เอาไว้ กรมศิลปากรมองว่าด้วยความที่เมืองโบราณศรีเทพถูกเชื่อว่าเคยเป็นเมืองโบราณสำคัญ เคยเป็นเส้นทางเครือข่ายการค้า ไปจนถึงวัฒนธรรมแรกเริ่มของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันมาจากลักษณะจุดที่ตั้งที่เหมาะสมแก่การเป็นเครือข่าย และก็ถูกพัฒนามาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ข้ามผ่านยุควัฒนธรรมทวาราวดี เข้าสู่ยุควัฒนธรรมขอมโบราณ จากบรรพชนผู้ทำเกษตรกรรม จากบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก ตั้งแต่ประมาณ 2,500 ปี ถึง 1,500 ปีก่อน พวกเขาเลือกที่นี่เพราะเป็นเส้นทางธรรมชาติ ในการผ่านเทือกเขาเพชรบูรณ์ จากดินแดนตะวันออกของภาคกลาง เข้าสู่ดินแดนตะวันออกเฉียงเหนือ โดยนักวิชาการโบราณคดีเชื่อว่า อาจจะรวมถึงพื้นที่ทางตะวันออกไปจนถึงตะวันตกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดด้วย นอกจากเรื่องการค้าที่มีการเชื่อมต่อของวัฒนธรรมแล้ว จุดชุมชนเมืองโบราณศรีเทพเอง ก็น่าจะเคยเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนทรัพยากร ในด้านโลหะสำคัญ ของยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย และกระจายความเจริญมากขึ้น จนกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์อันเข้มแข็งทุกด้าน ที่สามารถทำให้เชื่อได้ว่า ชุมชนโบราณศรีเทพนั้นอาจจะมีความสัมพันธ์ไปจนถึงสถานีการค้าทางทะเล และเคยส่งต่อวัฒนธรรมไปอีกหลายเมืองที่เคยรุ่งเรืองในสมัยเดียวกัน ยาวนานไปจนถึงยุคต้นประวัติศาสตร์ ด้วยความโดดเด่นทุกด้านส่งผ่านงานศิลปกรรมที่ค้นพบ มีทั้งตัวงานที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ทั้งนิกายมหายานและเถรวาท มีการพบรูปปั้นเทพเจ้าฮินดู ที่มีรูปแบบที่จะพบเฉพาะที่นี่ มันชี้ให้เห็นถึงความเปิดกว้าง ว่าชุมชนโบราณศรีเทพนั้นไม่มีการกีดกัน ในการที่ผู้คนจะนับถือลัทธิศาสนาใดๆ จุดสำคัญของงานศิลปกรรม คือเทวรูปเก่าแก่ทั้งหลาย น่าจะถูกสร้างขึ้นมาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ยกตัวอย่างเช่นรูปปั้นพระนารายณ์หรือพระวิษณุที่สวมหมวกทรงกระบอก พระกฤษณะโควัฒนะที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยกายวิภาคที่ชัดเจน มีความสวยงามราวกับกำลังเคลื่อนไหวอยู่ มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถว่าช่างฝีมือโบราณนั้นเก่งกาจระดับเหนือชั้น ความงดงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้ทำให้นักวิชาการยกให้ช่างที่นี่เป็นกลุ่มนามสกุลช่างศรีเทพ ด้านสถาปัตยกรรมของตัวเมือง มีทั้งแบบวัฒนธรรมทวาราวดี วัฒนธรรมขอมโบราณ ผสมผสานกับความเชื่อทางด้านศาสนา ที่น่าจะเป็นรากฐานต่อยอดให้กับงานศิลปะในยุคถัดมา ด้านระยะความเจริญ ทางกรมศิลปากรนั้นพบว่าเมืองโบราณศรีเทพนั้นน่าจะเคยรุ่งเรืองอย่างมากที่สุด และค่อยๆ ลดทอนลงไปในอายุไม่น้อยกว่า 700-800 ปี โดยยุคปลายของศรีเทพนั้น น่าจะตรงกับช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ตอนต้น ถือว่าตรงกับช่วงการล่มสลายของอาณาจักรขอมโบราณ เป็นช่วงเวลาที่พอดิบพอดี ที่ศูนย์กลางอำนาจของเมืองยุคถัดไป ค่อยๆ มีอำนาจเหนือเมืองศรีเทพ ได้แก่เมืองจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อย่างเช่นอาณาจักรสุโขทัย รวมไปถึงอาณาจักรพระนครศรีอยุธยา การมาของสองเมืองใหม่ทำให้เมืองศรีเทพค่อยๆ ถูกลดความสำคัญลง จนในที่สุด เขตเมืองโบราณแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างไป ในส่วนของการพบซากคนโบราณที่ถูกฝังอยู่ภายในเมืองศรีเทพ มีการระบุว่าพบซากของสุนัขถูกฝังร่วมอยู่ด้วยนั้น มีนักวิชาการบางฝ่ายเชื่อว่าการฝังสุนัขร่วมกับคนนั้น น่าจะให้สุนัขอยู่เป็นเพื่อนกับผู้วางวายหรือเปล่า แต่ก็มีนักวิชาการอีกส่วนที่ได้นำข้อมูลแวดล้อมจากหลาย ๆ พื้นที่ มาระบุถึงการฝังสุนัขแบบนี้ว่าคนโบราณนั้นเชื่อว่าสุนัขคือพาหนะของเทพ สามารถพาวิญญาณของผู้วางวาย ให้ขึ้นไปบนสวรรค์รวมพลังกับพญาแถน หรือผีฟ้าของคนโบราณ ซึ่งความเชื่ออะไรแบบนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรยืนยัน ว่าเมืองศรีเทพจะมีความเชื่อแบบเดียวกัน แต่มันก็เป็นไปได้ และที่เล่ามาทั้งหมดนั้น คือที่มาที่ไปของชื่อโบราณสถานเมืองโบราณศรีเทพ มรดกโลกแห่งใหม่ของประเทศไทย ที่ยังเต็มไปด้วยปริศนามากมาย ที่แน่ๆ คือเก่าแก่กว่าสุโขทัยที่มันอาจจะทำให้พวกเราต้องกลับมาเรียนรู้กันใหม่ว่าบรรพบุรุษของคนไทยนั้น อาจจะไม่ได้อพยพมาจากที่ไหนของจีน พวกเราอาจจะตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่มานาน ตั้งแต่แรกก็เป็นได้ หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี